สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่โอ๋นะคะ เดี๋ยววันนี้แม่โอ๋จะมาทำเห็นไหมเค้กในกระทะนะแค่มีกระทะก็ทำได้นะคะ ไม่ต้องใช้เตาอบเนาะ ใครอยากทานเค้กสามารถทำตามได้เลยเนาะ อ่ะ สูตรนี้อร่อยนะคะ แล้วก็ไม่ใส่ผงฟูด้วยนะ นี่เนื้อก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ โอเค ถ้าเกิดใครอยากรู้วิธีทำแล้วก็ส่วนผสมเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ อ่ะ วิธีทำแรกนะ อันนี้แม่โอ๋เอาตั้งบนเตาไฟนะ ไม่ต้องไฟแรงมากนะคะ ไฟอ่อนเนาะ ใส่เนยลงไป สี่สิบห้า กรัมนะคะ แล้วก็คนนะ คนจนกว่าเนยเดือดแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะใส่แป้ง อันนี้มันเป็นแป้งเค้กนะ แม่โอ๋ใช้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะประมาณนี้แหละ ช้อนโต๊ะแกงบ้านเราเนี่ยนะ ประมาณพูนๆเลยนะคะ แล้วก็นมจืดนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบ กรัมนะ ใส่ลงไปเลยนะคะ กวนเรื่อยๆเนาะ แล้วก็ไข่แดงสามฟองนะคะ ในคลิปใช้เป็นเบอร์หนึ่งเนาะ แล้วก็กลิ่นวานิลานะ อ่ะ หนึ่งช้อนชาหรือประมาณเนี้ย อ่ะ ประมาณช้อนโต๊ะแบบนี้นะคะ แล้วก็คนคนคนนะ คนให้ทุกอย่างสุกนะ อ่ะ ให้เขาสุกก่อน เพราะว่ากระทะมันจะ อันนี้เนาะ ร้อนง่ายนะ สุกได้อย่างนี้นะ ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ แม่โอ๋ก็จะปิดเตาเลยนะคะ ยกลงจากเตาเสร็จ เราจะมาตีไข่ขาวกันนะคะ อันนี้ไข่ขาวก็สามฟองเนาะ ตีนะคะ ตีไปเลยนะคะ อ่า ตีให้ขึ้นฟองหยาบๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เติมน้ำตาลทรายไปนะคะ อ่า สามช้อนโต๊ะโดยประมาณนะคะ ช้อนโต๊ะก็ไม่ต้องเต็มนะคะ เหมือนเมื่อกี้เลยนะคะ ตีจนกว่าเขาขึ้นฟองละเอียดแบบนี้นะ สัก สองสาม นาทีก็ได้แล้วนะคะ นี่นี่ ได้แบบนี้นะคะ อ่า พอได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ แม่โอ๋ก็จะนำมาผสมนะ มาผสมกับตัวไข่แดงกับแค่ อ่า ตัวแป้งของเราเมื่อกี้นะ ตักแบ่งผสมนะ สักสามรอบนะ การผสมก็ง่ายๆเลยใช้ตะกร้อนะคะ ตีตีตีไปเลยให้เขาเข้ากันนะคะ ไม่ ไม่ได้ซีเรียสมากนะค่ะ เขาจะได้เนื้อประมาณนี้พอผสมเสร็จนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปทอดกันนะ อ่ะ การทอดอันนี้ก็แม่โอ๋ก็ใช้กระทะนะ เป็นกระทะ อ่า เทฟลอนนะคะ ทั่วไปนะ ใส่เนยลงไปนะ รอให้เนยเริ่มละลายนะคะ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ เนยก็ใช้ยี่ห้อข้างหลังเห็นไหม <laughs> อ่ะ แล้วก็จะเทเนื้อเค้กของเราลงไปเลยนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆนะ อย่าใช้ไฟแรงนะคะ ถ้าเกิดใช้ไฟแรงเนี่ยมันจะไหม้ เดี๋ยวมันจะไม่สุกนะ อ่ะ แล้วเราก็ปิดฝาไว้นะคะ อ่ะ ปิดฝาไว้เลยเนาะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าใช้ไฟประมาณไหนนะคะ ไฟใช้ประมาณนี้เลยนะคะ ไฟอ่อนๆเลยเนาะ อ่า แล้วก็ตั้งไปเลยนะคะ ในคลิปแม่โออบอยู่ประมาณสักเกือบเกือบยี่สิบนาทีนะ จนได้ลักษณะแบบนี้ก็สุกเรียบร้อยนะ ปิดเตาได้เลยนะคะ จะคว่ำใส่จานเลยก็ได้ หรือจะตัดนะ จะตัดใน กระทะเลยก็ได้เนาะนะนี่ก็ใช้มีดตัดแบบนี้นะคะ เนื้อจะนุ่มละมุนมากเลยนะคะ แบบละลายในปากนะคะ ใครทานแพนแพนเค้กญี่ปุ่นนะก็ออกประมาณนั้นนะคะ นี่ เดี๋ยวให้ดูนะคะ อ่าอันนี้แบบว่าถ้าเกิดเราจะคว่ำนะ เราก็คว่ำได้ อ่าก้นเขาก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ หอมๆนะเนื้อแบบนี้เลยนะคะ นุ่มๆละมุนละลายในปากเลยนะอ่ะโอเค งั้นแม่โอ๋จบคลิปเลยนะคะ ถ้าเกิดใครชอบเมนูนี้นะคะ ก็ลองไปทำตามดูนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่โอ๋ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ